นิยามความหมายของโรค เป็นกลุ่มอาการความผิดปกติที่เกิดได้จากหลายปัจจัย ก่อให้เกิดปฏิกิริยาทางผิวหนังที่มีลักษณะเป็นผื่นบวมนูนแดง หรือแองจิโออีดิมา สาเหตุของโรคลมพิษ หนึ่ง อาหาร เช่น อาหารทะเล สารกันบูด สีผสมอาหารบางชนิด สอง ยา ปฏิกิริยาการแพ้ยาบางชนิดอาจทำให้เกิดผื่นลมพิษได้ สาม การติดเชื้อ การติดเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา หรือมีพยาธิ เป็นสาเหตุของลมพิษได้ทั้งสิ้น สี่ โรคระบบต่อมไร้ท่อ เช่น โรคต่อมไทรอยด์ ห้า อิทธิพลทางกายภาพ ผู้ป่วยบางราย ผื่นลมพิษอาจเป็นผลจากปฏิกิริยาของผิวหนังที่ตอบสนองผิดปกติต่อความร้อน ความเย็น น้ำหนักกดรัด แสงแดด การออกกำลังกาย เป็นต้น หก การแพ้สารที่สัมผัส ผื่นลมพิษเกิดขึ้นในตำแหน่งที่ผิวหนังสัมผัสกับสารที่แพ้ เช่น การแพ้ยา ขนสัตว์ พืช หรืออาหารบางชนิด เป็นต้น เจ็ด ปฏิกิริยาแพ้พิษแมลง เช่น ปฏิกิริยาที่เกิดจากผึ้งหรือต่อต่อย แปด มะเร็ง เช่น มะเร็งต่อมน้ำเหลือง หรือระบบอื่นๆของร่างกาย เก้า ระบบภูมิคุ้มกันต่อต้านตัวเอง ผู้ป่วยลมพิษบางราย เกิดจากมีภูมิคุ้มกันไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารเคมีบางชนิดออกมาที่ผิวหนัง ทำให้เกิดผื่นลมพิษขึ้น สิบ สาเหตุอื่นๆ เช่น ผู้ป่วยโรคลูปัส หรือผู้ป่วยโรคเส้นเลือดอักเสบ บางรายอาจมีผื่นลมพิษ แต่มีข้อสังเกตคือแต่ละผื่นอยู่นาน มักเกิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เวลาหายมักมีรอยดำ
ชนิดของโรคลมพิษแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง ลมพิษชนิดเฉียบพลัน ผื่นลมพิษเป็นมาไม่เกินหกสัปดาห์ สาเหตุส่วนใหญ่ได้แก่ อาหาร ยา และการติดเชื้อ สอง ลมพิษเรื้อรัง ผื่นลมพิษเป็นๆหายๆ ต่อเนื่องกันเกินหกสัปดาห์ขึ้นไป เกิดจากสาเหตุได้หลายอย่าง ดังจะได้กล่าวในหัวข้อต่อไปนี้ อาการแสดง ลักษณะทางคลินิก ผื่นลมพิษมีลักษณะจำเพาะคือ เป็นผื่นบวมนูนแดงที่เกิดขึ้นทันทีทันใด มีอาการคัน แต่ละผื่นจะจางหายไปใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เหลือรอยหลังผื่นยุบ และผื่นมักจะเป็นๆหายๆ บางครั้งอาจจะพบภาวะแองจิโออีดีมามาร่วมด้วย ซึ่งเป็นผื่นที่มีอาการบวมลึกอยู่ในชั้นใต้ผิวหนัง ซึ่งอาจจะอยู่นานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แดงและมีอาการเจ็บ ในรายที่มีอาการรุนแรง อาจมีอาการแสดงที่อวัยวะอื่นๆได้ เช่น อาการแน่น ปวดท้องหรือท้องเดิน แน่นจมูก คอ หายใจไม่ออก หอบหืด บางรายอาจเกิดอาการเป็นลมจากภาวะความดันโลหิตต่ำ การวินิจฉัยโรค อาศัยการซักประวัติ และการตรวจร่างกาย เพื่อการวินิจฉัยโรค หาสาเหตุ ปัจจัยกระตุ้น และการประเมินความรุนแรง บางรายอาจส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ ตามข้อบ่งชี้จากประวัติ และการตรวจร่างกาย เพื่อหาสาเหตุผื่นลมพิษ
การรักษาโรคลมพิษ หนึ่ง พยายามหาสาเหตุและรักษาหรือหลีกเลี่ยงสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคลมพิษ สอง ให้ยาต้านฮิสตามีน ยาต้านฮิสตามีนมีหลายชนิดหลายกลุ่ม มีทั้งที่ออกฤทธิ์สั้นและออกฤทธิ์ยาว ทั้งที่ง่วงและไม่ง่วง การเลือกใช้ยาต้านฮิสตามีนตัวใดขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ การตอบสนองต่อยาต้านฮิสตามีนในผู้ป่วยแต่ละรายอาจไม่เหมือนกัน ผู้ป่วยบางรายใช้ยาเพียงตัวเดียวก็ได้ผลดี แต่บางรายแพทย์อาจต้องเปลี่ยนไปใช้ยาต้านฮิสตามีนในกลุ่มอื่น หรือใช้ยาหลายตัวร่วมกันเพื่อควบคุมอาการ สาม ยาอื่นๆ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการมาก ผื่นไม่ค่อยตอบสนองต่อยาต้านฮิสตามีน แพทย์อาจพิจารณาใช้ยาอื่นที่มีฤทธิ์ยับยั้งการสร้างและหลั่งสารสื่อกลางในผิวหนังที่เป็นตัวการที่ก่อให้เกิดผื่นลมพิษ คำแนะนำการปฏิบัติตัวในผู้ป่วยโรคลมพิษ ผู้ป่วยลมพิษที่ผื่นเป็นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มลมพิษเฉียบพลัน ที่มีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ปวดท้อง มีหน้าบวม ตาบวม ปากบวมอย่างมาก ควรรีบพบแพทย์โดยเร็ว เนื่องจากอาการเหล่านี้ เช่น อาการแน่นหน้าอก อาจเกิดจากมีการบวมของเยื่อบุทางเดินหายใจ อาจทำให้เกิดอาการหอบหืดถึงชีวิตได้ ในผู้ป่วยที่มีเฉพาะผื่นลมพิษที่ผิวหนังควรปฏิบัติตัวดังนี้ หนึ่ง งดสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดเฉพาะผื่นลมพิษตามที่แพทย์แนะนำอย่างเคร่งครัด สอง ต้องนำยาต้านฮิสตามีนติดตัวไว้เสมอ เมื่อเกิดอาการจะได้ใช้ได้ทันที สาม ทำจิตใจให้สบายไม่เครียด สี่ ไม่แกะเกาผิวหนัง เนื่องจากอาจทำให้เกิดผิวหนังอักเสบจากการเกา ห้า รับประทานยาตามแพทย์สั่ง หากยาทำให้เกิดอาการง่วงซึม จนรบกวนการทำงาน ควรบอกแพทย์เพื่อเปลี่ยนยา หก อาจใช้คาลาไมน์โลชั่น ทาบริเวณผื่นลมพิษ เพื่อช่วยลดอาการคัน แต่ยานี้ไม่ได้ทำให้ผื่นหาย